สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง นักษัตรนะคะ ในสถานการณ์ดวงทั่วไปนะคะ ในหมวดหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพ สถานการณ์รอบๆตัวนะคะ มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณเปิดดูช่วงไหนคุณก็เช็คได้เลยนะคะสำหรับ การดูแบบ สิบสอง นักษัตรนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวปีมะแม ปีมะแมหรือปีแพะนี่นะนะจะเป็นเทวดาผู้หญิงจะเป็นธาตุทองนะคะ สำหรับดู ดวง เกี่ยวกับความรักนะคะของ สิบสอง นักษัตรนะคะก็อยู่ในลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะคะไปดู ความรักของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ แล้วก็ สถานการณ์ดวงคาดการณ์ปีนะคะ นะส่วนความรักคลิปใหม่ก็คงจะเป็นถัดไปนะคะดูดูคลิปย้อนหลังนะคะแต่ก็ทำไม่นานหรอกนะคะ นะก็ไปดูได้เป็นแนวนะคะสำหรับ คลิปความรักโดยตรงเลยนะคะ สำหรับในที่นี้เราก็จะมาดูซิว่านะชาวปีมะแมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในสถานการณ์ จากนี้ไปจนถึงระยะเวลาครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะ ชาวมะแมจริงๆแล้วนะ มันเป็นช่วงที่คุณเริ่มที่จะเริ่มต้นชีวิตน่ะเริ่มก่อร่างสร้างตัวเริ่มทำอะไรใหม่ๆสำหรับตัวเองบางท่านอาจจะมีการต่อเติมมีการลงทุนมีการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต นะคะหรือบางท่านอาจจะเพิ่งหายเจ็บป่วยหรือบางท่านอาจจะเริ่มงานใหม่ นะคะ นะคะ เริ่มงานใหม่ที่ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะอ่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆสำหรับตัวเองนะคะช่วงนี้ ชาวมะแมจะเป็นอย่างนั้นนะคะ นะ บางท่านก็เริ่มในลักษณะของความรักก็ได้นะคะ นะ จริงๆแล้วชาวมะแมเนี่ยนะมันมันเป็นสถานการณ์ที่ ค่อนข้างจะ ตึงเครียดอยู่บ้างนะคะ สำหรับการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะคะถ้าเกิดท่านไหนที่มีดวงชะตาดีอยู่แล้วนะเข้ามาดูก็อย่าเก็บเอาไปคิดนะคะหรือว่าเจอเรื่องราวต่างๆที่มันทำให้คุณอาจจะ คิดมากหรือเป็นอุปสรรค นะ ก็อย่าไปซีเรียสนะอย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้เรา คอยที่จะตั้งรับกับมันได้นะถ้าเกิดเจอเรื่องราวที่ดีก็นะแฮปปี้ไป นะแต่ว่าอะไรก็ตามมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ คนเรานะ เกิดเกิดเป็นมนุษย์มันก็ต้องมีความทุกข์ความสุขปนกันไป เพราะนั้นอย่าไปอะไรมากมายกับชีวิตขอให้เราตั้งมั่นอยู่ใน สิ่งที่ดีอยู่ใน คุณธรรมที่ดีนะคะทานศีลภาวนานะคะ ต้องทำเยอะๆหน่อยนะคะชาวปีมะแมในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ย นะคะ มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้อง เครียดอยู่บ้างนะ มีปัญหา การ จบสิ้นบ้างการทะเลาะเบาะแว้งบ้างนะ หรือการโดนโกงคดโกงหรือไปเกี่ยวข้องกับอบายมุข หรืออาจจะเกี่ยวข้องในลักษณะที่เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ หรือไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดแม้กระทั่งความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องที่มันผิดกฎหมายหรือไปกระทบกระทั่งกันเนี่ยระวังให้ดีๆคือคำพูดของชาวมะแมนะคะครึ่งปีหลังเนี่ย ให้ทั้งคุณและให้ทั้งโทษนะคะเอ่อแล้วก็อิทธิพลของ เอ่อ คนที่มีอิทธิพลเหนือกว่านะอาจจะโดนกดดัน นะคะ อ่าแต่ว่าด้วย ด้วย ชาวมะแมเนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย จะเป็นคนที่ สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างไม่น่าเชื่อนะด้วยบารมีของชาวมะแมเอง ในบางท่านนะด้วยบุญบารมีที่สร้างมาแต่ละคนนะอาจจะไม่เท่ากันนะอาจจะฝ่าฟันอุปสรรคไปแบบ ผ่านไปอย่างไม่น่าเชื่อบางท่านนะกดดันเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่มากแต่ ในขณะเดียวกันเหมือนกับย้อนแย้งในลักษณะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนนี่แหละไอ้ความแบบเกรงอกเกรงใจหรือโดนกดดันบางทีเราอาจจะ มีความอึดอัดใจอยู่บ้างนะกับการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหรือเข้ามาช่วยเหลือบ้างหรือว่ามากดดันในบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราก็เป็นคนที่แบบนอบน้อมนะ ถึงบอกไงคำพูดของเราเป็นสิ่งสำคัญมากนะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ บางสิ่งบางอย่างต้องชัดเจนจะได้ไม่เกิดปัญหาเข้ามาใส่ตัวเองนะคะ เราจะมองในลักษณะของการงานการงานในบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาในลักษณะของวิ่งชนกับปัญหาหรือว่ามีปัญหาจะใช้แบบ คือ พูดกันไปเลยอะไรประมาณนี้นะ บางทีก็ลุยกับงานนั้นนะ หรือว่างานที่มันท้าทายคุณเนี่ยคุณต้อง นะต้องหาแนวร่วมต้องทำงานเป็นทีมนะคุณทำคนเดียวไม่ได้นะในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะพวกงานต่างๆงานบริการงานรับเหมางาน ที่เกี่ยวกับการใช้แบบ ฝีมือนะคะคุณจะเริ่มต้นที่ดีมากเลยในครึ่งปีหลังแต่ระมัดระวังเรื่องการคดโกงด้วยนะส่วนหนึ่งในช่วง ครึ่งปีหลังอาจจะมีการคดโกงนะคะเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน นะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้คุณสามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้ โดยเฉพาะคนที่ ทำงานในลักษณะของการติดต่อการค้าหรือระหว่างประเทศหรือการส่งออกนะหรืองานบริการงานที่ใช้ฝีมือนี่แหละนะคะ นะคะ หรืองานมีการเดินทางไปติดต่อเนี่ย นะบางที อาจจะอึดอัดบ้างในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในบางท่านนะอาจจะเกี่ยว โดยเฉพาะท่านที่ทำงานในลักษณะของ คนในเครื่องแบบอ่าหรือมีการเดินทางไปทำงานระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องอึดอัดบ้างจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้คุณไปรับผิดชอบในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยด้วยความสามารถของคุณนี่แหละ เพราะฉะนั้นคุณ นะ ใช้คำพูดของคุณนี่ให้เกิดประโยชน์นะ นะมีเหตุมีผลพูดคุยกันนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอย่างสมมติว่าคุณปฏิเสธคุณก็ปฏิเสธให้มันนุ่มนวลโดย ความสามารถของคุณนี่แหละนะคะแต่ว่า งานทุกอย่างนะที่คุณ งานที่ทำอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งงานใหม่เนี่ย นะในเมื่อทำไปแล้วคุณต้องทำให้ให้ดีที่สุดนะคะโดยเฉพาะงานที่คุณเริ่มต้นทำเนี่ย บางท่านเพิ่งได้งานใหม่เนี่ยออกจากงานและได้งานใหม่เนี่ย นะ ขอให้มีสติแล้วก็ตั้งใจในการที่จะทำงานนั้นไปไม่ต้องไปบางท่านอึดอัดนะได้เข้าไปทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าอาจจะมีเรื่อง อ่าคือคอมเมนต์กันเงี้ย คุณต้องถอยนะคะถอยดีที่สุดเลยนะ บางทีนะผู้มีอิทธิพลเหนือกว่าหรือเขาอยู่ก่อนหรือว่ามีตำแหน่งที่เหนือกว่าบางทีเราคิดว่าเรามีความสามารถเราเข้าไป นะคะ นะคุณต้องถอยออกอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่ดีนะคะชาวมะแมในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย แล้วก็หาแนวร่วมนะแล้วคุณก็จะผ่านอุปสรรคนี้ไป นะคะ นะ คุณสามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้โดยหาแนวร่วมแล้วก็ ถอยออกมานะคะใครจะว่าเราไม่เก่งก็ช่างถอยออกมาในการที่จะไป ปะทะโดยตรงน่ะนะ นะคะ เพราะว่าเขามีอิทธิพลเหนือกว่านะคะในบางท่านนะคะ นะ การทำงานอะไรก็ตามต้องรอบคอบนะคะช่วงครึ่งปีหลังนี้อาจจะมีการโดนโกงอย่างที่บอกนะคะ นะคะเรื่องเงินเงินทองทองหรือไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ผิดกฎหมายหรือเงินที่มาจาก อบายมุขต่างๆนี่หรือหรือการใช้จ่ายเงินไปทางด้าน หมดไปกับอบายมุขแล้วมันก็มามามันก็ไปอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะ เพราะนั้นสิ่งที่ระวังอย่างหนึ่งก็คือการโดนหลอกลวงการลงทุนต้องดูเองดีๆเอกสารมันจะเกิดปัญหาในการทะเลาะกันทีหลังได้นะคะ แต่ก็ถือว่าการเงินนี่หมุนไปได้ขอให้คุณระมัดระวังนะกับการโดนหลอกลวงบ้างกับการเซ็นเอกสารหรืออะไรที่มันผิดในเรื่องของกฎหมาย นะคะ คุณต้องระมัดระวังอย่างมากๆเลยนะคะชาวมะแม นะคะอยู่ที่บุญของแต่ละคนด้วยนะอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนา อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุขครึ่งปีหลังเนี่ยนะ พยายาม มีสติให้มากขึ้นแล้วก็ ระวังคำพูดตัวเองให้มากๆนะคะบางสิ่งบางอย่างมันยังเกี่ยวเนื่องยังผูกพันกันอยู่ นะคะยังยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นกับปัญหาที่มันต่อเนื่องนะ นะ เพราะนั้นคำพูดนะคะแล้วก็อยู่ในหลักของความถูกต้อง ถอยออกมาก่อนนะอย่าลุย นะคะบอกไว้เลยนะชาวมาแม่เนี่ยนะ ยังมีปัญหาอะไรอึมครึมเข้ามานะมันมีโอกาสจบสิ้น บางท่านมีโอกาสที่จะได้ไป ออกบวชหรือปฏิบัติธรรม นะคะ บางท่านอดคืออดกลั้นไม่อยู่นะไม่มีน้ำอดน้ำทนนะ บางถึงขั้นกับจะออกหรือจบไปเลยก็ได้นะในบางท่าน นะคะในเรื่องของงานกับเงินเนี่ยเราพูดรวมกันไปเลยนะคะ ระวังให้ดีๆในช่วงปลายปลายปีเนี่ยนะคุณอาจจะ มีเรื่องราวทำให้คุณต้อง นะ มีปัญหาโดยเฉพาะ ในเรื่องของความรักด้วยส่วนหนึ่งความรักที่ผิดความรักปิดบังซ่อนเร้นหลบๆซ่อนๆบางท่านมีความรักอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศนะคะ อยู่ไกลกันมีความรู้สึกอึดอัดคิดถึง บางทีก็มีปากมีเสียงกันบ้างเพราะความไม่เข้าใจกัน แต่มีโอกาสพบรักอยู่นะคะชาวมะแม เจอคู่นะ เร็วๆนี้แหละอ่าเจอคู่ครอง นะอาจจะเป็นชาวต่างชาติ นะ ส่วนการพัฒนาไปดูในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสเจอคู่นะ นะคะ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่า หงอยเหงายังคิดถึงนะคะรอคำตอบจากคนรักเนี่ยถ้าเรามองลักษณะของความรักนะคะบางท่านอาจจะมีความรักที่ยังไม่เปิดเผย นะเป็นความรักที่ผิด นะ แล้วมันได้สองเด้งขึ้นมาเลยนะคะระวังให้ดีนะ พญาครุฑกับนางกากีเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ ควบคุมสติอารมณ์ให้ดีๆนะ ศึกษากันดูให้ดีๆนะคะหรือว่าก้าวไปแล้วเนี่ยถ้าถอยได้ก็ถอยแต่มันก็ยากคนรักก็อดทนมาก บางท่านอาจจะเกี่ยวกับทางคนรักหรือคุณเองอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเขาเขามีความอดทนในตัวคุณสูง นะ นะคะ อืม บางท่านก็ไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นนะไม่เปิดเผยปัญหารักซ้อนเนี่ยปัญหาความรักนี้ทำให้ นะบางท่านบางบางบางท่านนะเพิ่งจะเริ่มต้นนะที่จะสร้างครอบครัว นะมันก็มีสิ่งดีๆอยู่นะสำหรับชาวมาแมในเรื่องของความรัก บางท่านเพิ่งจะเริ่มต้นที่จะสร้างครอบครัว อ่า นะคะแต่ว่ามีปัญหาในลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องอ่าทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอึดอัดใจอยู่บ้าง อ่า เพราะนั้นคำพูดของคุณสำคัญที่สุดนะคะ อ่า มีโอกาส นะบางท่านมีโอกาสที่จะได้พบรักกับชาวต่างชาตินะคะนะคะ อืม นะ อาจจะเป็นลักษณะของต่างวัยนะ มีความรักที่ต่างวัยเป็นดวงอุปถัมภ์หรือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเนี่ยคนจะมองในลักษณะอุปถัมภ์ค้ำชูหรือคนเป็นหรือคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนไง นะคะ การมองของคนอื่นมองคุณเป็นคนที่เก่งมากนะมีจิตใจที่ดีใจบุญสุนทานว่างั้นเถอะแล้วก็มีเสน่ห์ในการพูดมากเลย นะนี่ถึงบอกไงว่าชาวมะแมต้องระมัดระวังคำพูดเป็นพิเศษเลยนะคะ นะคะ เนี่ยนะคะ ในบางท่านคนรักจะมีทิฐิมากเลยไม่ยอมเนี่ยไม่ยอมเพราะนั้นคุณก็ถอยคุณต้องเป็นฝ่ายถอยนะคะถ้าเกิดว่าคนรัก เอาจริงนะหรือทิฐิสูงไม่ยอมปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นคุณต้องเป็นฝ่ายยอมนะคะ อืม แต่มันก็มีดีอย่างหนึ่งสำหรับคนโสดหรือคุณจะพบกับความรัก นะเจอกับคู่ครองนะคะเจอกับเนื้อคู่ก็ว่าได้นะ นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ แต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างเพราะการศึกษาดูใจกันเนี่ยต้องใจเย็นๆมันเป็นช่วงของชาวมาแม่ นะคะเดี๋ยวผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะ เดี๋ยวปีหน้าก็มีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ครึ่งปีหลังนี้ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่เหมือนกันนะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็อย่างที่บอกนะคือหนึ่งต้องระวังคำพูดถอย นะคะ ต้องอาศัยแนวร่วมนะใครจะว่าเราไม่เก่งก็ช่างหาแนวร่วมหาหาที่ปรึกษานะคะนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เขาว่ามายังไงก็ฟังไปก่อนนะคะอย่าไปเอาไม้ซีกไปงัดไม้ไม้สูงนะคะมันมันสู้ไม่ได้ แต่ว่าคุณจะผ่านอุปสรรคไปอย่าง อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะปัญหาต่างๆที่โดนกดดันหรือผู้มีอิทธิพลเหนือกว่าคุณเนี่ยนะด้วยบุญบารมีของคุณเนี่ยแหละนะมนี่นะประมาณสิงหากันยาตุลาระวังให้ดี อ่าเห็นไหมขึ้นสองตัวอีกแล้วนะคะอืม นะคะพระศิวะเนี่ย เป็นทั้งเรื่องดีและไม่ดีมีทั้งสิ่งที่ดีเข้ามาและสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นคุณต้อง ดูสิ เออชาวมาแม่แล้วแต่ความเชื่อนะคะแล้วแต่ความเชื่อปีนี้นะก็อย่างที่รู้ๆกันเราจะไม่พูดนะคะช่วงครึ่งปีหลัง นะคะแล้วมีหนำซ้ำยังมีเรื่องที่มันไม่ค่อยถูกต้องเข้ามาเรื่องผิดกฎหมายหรือเรื่องความรักที่ผิดเรื่องผิดๆเข้ามาเนี่ยนะสองสองตัวอีกอืม สองชุดเลยเนี่ย แต่ก็ยังมีสิ่งดีๆเข้ามานะ นะคะก็มีสิ่งดีๆ นะขอให้คุณไปทำบุญให้เยอะๆอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะคะ แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุขบางท่านเนี่ยชอบทำบุญเป็นกิจวัตรอยู่แล้วแต่ช่วงนี้คุณต้องทำเยอะๆหน่อยนะคะบทสวดมนต์อะไรดีๆก็สวด เป็นสิริมงคลมงคลให้กับตัวเองนะคะ นะเพราะนั้นนะแล้วแต่ความเชื่อนะคะ แต่ว่า ชาวมาแมก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คือโดดเด่นก็คืออาจจะมี บางท่านอาจจะมีโชคเข้ามาอย่าง บางทีก็อาจจะมีโชคเข้ามานะคะ ในบางท่านนะคะ ก็มีโชคเข้ามาบ้างอยู่นะอยู่ที่บุญแต่ละคนชอบเสี่ยงส่วนหนึ่งก็ชอบเสี่ยง <laughs> นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ชอบ เสี่ยงโชคก็คงจะมีโชคกับที่อยู่อาศัยนะแหล่งทำมาหากินก็ดีอยู่นะลืมบอกไป ข้ามไปได้ยังไง ดีนะคะคุณจะมีโชคกับ ที่อยู่อาศัยดีเจ้าที่ดีมากๆเลยคุณสามารถที่จะขอโชคลาภได้เลยนะคะ นะคะสามารถที่จะขอโชคได้ นะคะ แหล่งการค้าก็ดีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยดีมากๆที่ทำงานก็ดีนะ นะสำหรับคนที่เข้าไปทำงานใหม่ๆคุณต้องไหว้เจ้าที่ที่นั่นด้วยนะเป็นสิ่งที่ดี หรือกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่ที่นั่นคุณจะได้ทำงานแบบสบายใจเพราะมันมีเรื่องหลายๆอย่างที่กระทบกระทั่งทำให้คุณแบบ เหมือนกับตัวเองไม่ยอมอ่ะจะวิ่งลุยจะวิ่งแบบโต้เถียงอะไรประมาณนี้ นิ่งขอให้มีสตินะคะ ให้ศึกษาให้ดีๆก่อนให้รอบคอบนะคะหลายๆอย่างก่อนที่จะทำอะไร นะหรือคนที่จะลงทุนใหม่ก็เหมือนกัน นะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ บางท่านนะลงทุนไปเยอะนะในการที่จะทำกิจการหรือลงทุนในการที่จะทำงานเกี่ยวกับพวกก่อสร้างหรือว่าพวก ธุรกิจลักษณะรับเหมาต่างๆไม่ว่าจะรับเหมาอะไรก็ตามเนี่ยเพราะนั้นดูให้ดีๆค่อยเป็นค่อยไปนะ หาแนวร่วมเยอะๆหาที่ปรึกษานะคะยอมอ่อนน้อมถ่อมตนคำพูดของคนนี่สำคัญนะพูดให้คนเข้าใจให้ดีๆการเซ็นสัญญาการทำอะไรก็ตามธุรกรรมต่างๆก็ตาม ให้รอบคอบนะคะ นะ แล้วทุกอย่างมันก็จะ ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อืมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะลืมบอกไปบริวารนะ สำหรับคนอยู่ในสถานะหนึ่งที่มีมีบริวารหรือรวมไปถึงลูกหลานก็ได้นะคะเขาอาจจะมีปัญหาเข้ามาปรึกษาหารือ หรือบริวารมีปัญหาทำให้เราต้องช่วยเขาแก้ไขปัญหานะคะ เอ่อนะคะ ก็ทำให้เรา เครียดได้อยู่เหมือนกันนะคะสำหรับบริวารนะคะ นะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง สุขภาพสุขภาพของชาวมะแมส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของ การ เกี่ยวกับลำไส้หรือกระเพาะนะหรือความเครียดนี่แหละระบบทางเดินอาหารนี่แหละต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ นะคะดูแลสุขภาพทานอาหารให้ตรงเวลา นะมันก็จะเริ่มดีขึ้นอยู่นะคะ บางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้แบบที่เราไม่ไม่คิดเนี่ยนะคะปุบปับเป็นเนี่ยหรือคนที่มีโรคเดิมๆโรคประจำตัวนะ ใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ผ่านไปนะคะ นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องสุขภาพมันจะค่อยๆดีขึ้น ต้องระมัดระวังเรื่องการกินหน่อยก็ดีนะคะ กินระมัดระวังด้วยนะคะ มันอาจจะทำให้โรคของคุณกำเริบขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโรคเก่าๆโรคเดิมๆที่เคยเป็นอยู่แล้วนะนะคะ นะมันอาจจะกำเริบขึ้นมา ถึงมันจะกำเริบขึ้นมามันก็สามารถที่จะรักษาหายได้นะคะ มันสามารถที่จะดีขึ้นนะคะ นะคะ สำหรับชาวมะแมนะ ก็ถือว่ามีปัญหาอยู่บ้างรุ่มๆดอนๆมันมีทั้งดีและไม่ดี ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการถูกกดดันหรือในลักษณะของอผู้มีอิทธิพลเหนือกว่า หรืออาจจะการ วิ่งชนปัญหาอะไรประมาณนี้ นะเป็นการเริ่มต้น ที่ดีสำหรับชาวมาแมทีเดียวเลยแหละในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย เริ่มก่อร่างสร้างตัวเริ่มมีอะไรหลายๆอย่างเริ่มก่อตัว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอ่าเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นในการที่คุณจะจัดการทำอะไรหลายๆอย่าง นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังคำพูดนะคำพูดของคุณเนี่ยสำคัญที่สุดนะ อ่าเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูดคำพูดจะทำให้คุณมัดตัวคุณนะคะเพราะนั้นระมัดระวังนะแล้วก็การไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหลายแหละเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือความรักที่ผิด นะ นะคะ นะคะ โอเคนะคะขอให้ นะชาวมะแมผ่าน ช่วงนี้ไป นะคะ ให้ได้นะ นะคะ ส่วนท่านที่ไม่ชอบการทำนายก็ผ่านไปนะคะ นะคะเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่ชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ